หน่วย อาหารดี มีประโยชน์ อาหารหลัก ห้าหมู่ ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่สาม ทับ สี่ โรงเรียนอนุบาล เพชรบูรณ์ เด็กๆมาพบกับครูจ๋านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้วันอังคารนะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับ อาหารหลักห้าหมู่ค่ะ เรามาฟังกันนะคะว่า อาหารหลักห้าหมู่มีอะไรบ้าง อาหารหลักห้าหมู่เด็กๆรู้ไหม อาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมีสารที่สำคัญต่อร่างกายของเรา แบ่งออกเป็นห้าประเภทเราจึงเรียกว่าอาหารหลักห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่งค่ะเด็กๆโปรตีนได้แก่ เนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆนะคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ โปรตีน มีส่วนสำคัญ ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโตมีความแข็งแรงค่ะ ช่วยเสริม ภูมิต้านทานของเด็กๆและป้องกันโรคซ่อมแซม ร่างกายส่วนที่เสียไปเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าโปรตีนเนี่ยยังนำไปสร้างกระดูก เลือด กล้ามเนื้อผิวหนังย่อยเมล็ดเลือดและฮอร์โมนต่างๆอีกด้วยค่ะ เช่นปลากับไก่นะคะส่วนที่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอก็คือถั่วค่ะ เด็กๆเรามารู้จักอาหารหมู่ที่สองนะคะ หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตที่เด็กๆรับประทานทุกวันนะคะ สารอาหารหมู่ที่สองเนี่ย จะมีมาก ในข้าว น้ำตาล แป้ง มันและเผือกค่ะ สารอาหารหมู่ที่สองนะคะ เป็นแหล่งงะ เป็นแหล่งพลังงานที่ร่างกายต้องการมากเลยในแต่ละวันเด็กๆจะต้องรับประทานคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นขนมปังก็ได้ค่ะ ส่วนมากเนี่ย คาร์โบไฮเดรตนะคะเด็กๆมันจะใช้พลังงานของมัน หมดไปด้วยการเดินนอนทำงานและก็ออกกำลังกายเด็กๆอย่าลืมออกกำลังกายนะคะ แต่ถ้าหากร่างกายของเด็กๆเนี่ย ได้รับคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป มันก็จะเปลี่ยนเป็นไขมัน จนทำให้เกิดเป็นโรคอ้วนเลยนะคะเด็กๆเด็กๆต้องทานพอดีนะคะ หมู่ที่สาม วิตามินค่ะเด็กๆวิตามินได้มาจากไหนคะ เด็กๆได้ฟังนิทาน ไปแล้วนะคะได้มาจาก ผลไม้นะคะ ผลไม้และผักต่างๆเนี่ย เราสามารถนำมาทานและไม่เกิดอันตรายกับตัวเด็กๆนะคะเด็กๆต้องทานผักผลไม้เยอะๆนะคะ ส่วนวิตามินนะคะจะช่วย ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นค่ะเด็กๆแล้วก็มีภูมิต้านทานเชื้อโรคชนิดต่างๆทำให้อวัยวะภายในร่างกายอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยทำงานได้ดีอีกด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายเราก็จะดีนะคะ วิตามินเนี่ยร่างกายของเราเนี่ยไม่ต้องการเยอะเลยแต่ร่างกายของเราขาดไม่ได้รู้ไหมคะเด็กๆ เพราะวิตามินจะไปช่วยให้ระบบภายในของเราเนี่ยทำงานได้อย่างดีแล้วอย่างปกตินะคะ เช่นสามารถถ่าย เข้าห้องน้ำระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนที่ หมู่สี่นะคะเด็กๆหมู่สี่ก็คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุ ได้มาจากไหนมั่ง ก็ได้มาจากผักแล้วก็ผลไม้ชนิดต่างๆนั่นเองนะคะเหมือนกับวิตามินเลยนะคะเกลือแร่เนี่ย หรือแร่ธาตุเนี่ยเด็กๆเป็นสารอาหารที่ร่างกาย ต้องการแล้วก็ขาดไม่ได้เลยเพราะจะไป เป็น ไปสร้างอะไรคะ ไปเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อถ้าเรากินผักและผลไม้ ก็จะมีผลต่อกล้ามเนื้อเช่นกระดูก ฟัน เลือด บางชนิด เป็นส่วนของการเจริญเติบโตในร่างกายของเราเช่นฮอร์โมนนะคะเด็กๆฮอร์โมนของเราไปผลิตฮอร์โมนให้เราเติบโตขึ้นมาเลย เด็กๆรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ย แม้จะไม่ต้องการเกลือแร่หรือแร่ธาตุเนี่ยมาก แต่ว่าถ้าเราขาด สารอาหารดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะมันเป็นส่วนช่วยให้การทำงานระบบต่างๆของร่างกายเป็นไปอย่างปกติเหมือนกับเหมือนกับอะไรคะ เหมือนกับวิตามินเลยนะคะจะทำให้ระบบขับถ่ายระบบกลไกภายในร่างกายขับเคลื่อนไปอย่างปกตินะคะ หมู่สุดท้าย หมู่อะไรคะเด็กๆหมู่ห้านะคะไขมัน แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าไขมันเนี่ยได้มาจากไหนบ้าง ไขมันเนี่ยได้มาจากน้ำมันพืช ไขมันสัตว์ เช่นน้ำมันรำข้าว น้ำมันปาล์ม น้ำมันหมู น้ำมันมะพร้าว กะทิ และเนยนะคะ เด็กๆ เด็กๆเคยเห็นน้ำมันไหมคะ บางคนอาจจะเห็นน้ำมันพืช บางคนอาจจะเห็นเนยนะคะ แล้วก็มีส่วนสำคัญยังไง ไขมันเนี่ย มีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต และมีบางส่วนเนี่ย สะสม ไขมันไว้ใต้ผิวต่างๆ เช่น สะโพกเด็กๆ ต้นขาเด็กๆ เพื่อ เพื่ออะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และเป็นแหล่งพลังงานสำรองไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะเด็กๆ ไขมันเนี่ย สามารถละลายในน้ำได้ ดี และก็ จะได้รับเข้าไปสู่ร่างกายเรา หน่วยที่เล็กที่เล็กที่สุดก็คือกรดไขมันของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าหมู่ใดหมู่หนึ่งนะคะ เด็กๆเนี่ยก็จะทานอาหารขาดไม่ได้เลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆได้รับความรู้เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรคะ อาหารหลักห้าหมู่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจ๋าจะให้เด็กๆมาฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงเกี่ยวกับอาหารหลักห้าหมู่กันนะคะ
อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง อาหารมื้อหลัก มีผักมีปลา ผลไม้นานาหน้าตาน่ากิน ข้าวแป้งน้ำตาล หวานอร่อยลิ้น ไขมันวิตามินกินแล้วแข็งแรง
คะ ฟังเพลงเสร็จแล้วเด็กๆ เต้นตามได้หรือเปล่านะคะ อย่าลืมส่งคลิปให้คุณครูดูด้วยนะคะ ฟังเพลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเตรียมใบงาน แบบเสริมประสบการณ์ กันดีไหมคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูแววจะพาเด็กๆทำในคลิปต่อไปนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ